ชุดคาราโอเกะสำหรับคนที่มีงบน้อยมากๆนะคะ ก็แต่ก็ยังสามารถร้องเพลงปีใหม่สังสรรค์ได้ร้องคาราโอเกะได้นะคะ ชุดนี้ประกอบไปด้วยตู้ สิบห้า นิ้ว สอง ตู้นะคะ Power Mixer หนึ่ง เครื่อง แล้วก็ไมค์ลอยจำนวน สอง ตัว ครบชุดทั้งหมดนี้นะคะ ปกติราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่วันนี้โปรโมชั่นปีใหม่เราจัดให้นะคะ เหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาท จัดส่งสินค้าฟรีทั่วประเทศค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ กดเบอร์โทรมาที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ห้า สี่ ห้า เอาไปร้องคาราโอเกะปีใหม่ในชุดราคาประหยัด เจ็ดพันเก้าร้อย บาท จะส่งฟรีถึงบ้านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ